สวัสดีค่ะกลับมาพบกันแล้วนะกับการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะพบกันวันนี้ในวันศุกร์ที่ 4 มีนาคม 2564 วันนี้ลักษณะอากาศบ้านเราจะเป็นพันธุ์พืชมากนะคะเราไปเลยข้อมูลกันก่อนค่ะ เริ่มต้นกันที่แผนที่ตัวอากาศผิวพื้นที่เวลาที่1นะคะวันนี้ค่ะก็ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะที่เกิดจากความร้อนนะคะกับปกคลุมอยู่ในบริเวณของภาคเหนือตอนบนค่ะประกอบกับมีลมใต้นะคะแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะพัดเอาความชื้นนะคะจากทะเลจีนใต้ค่ะและก็ทะเลอ่าวไทยนะคะ มาปกคลุมในพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่างนะคะภาคกลางภาคอีสานและก็ภาคตะวันออกค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะมีหมอกในตอนเช้าและก็มีฝนตกได้ในบางพื้นที่ค่ะ ที่นี่มาเล่นที่บ้านเราค่ะพี่น้องคะวันนี้นะลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะก็ยังคงพัดปกคลุมในพื้นที่ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะก็จะเป็นลมตะวันออกค่ะที่พัดปกคลุมในพื้นที่ค่ะลักษณะอากาศเช่นนี้ค่ะก็ทำให้ณบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่นะคะโดยเฉพาะวันนี้ค่ะฝนจะมาอยู่ในทางตอนหลังของภาคนะคะ มาเลยปรับไทยเราเทียมมีมาวารีค่ะที่เวลาที่9:30นะคะวันนี้ค่ะมีการตรวจพบกลุ่มเมฆค่อนข้างที่จะมาค่ะพี่น้องคะ ในบริเวณทะเลอ่าวไทยค่ะและการในบริเวณทางตอนล่างของภาคค่ะแถวจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาจังหวัดนราธิวาสค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรที่เวลาที่9:30ค่ะวันนี้นะคะในส่วนของบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะก็ยังตรวจไม่พบกลุ่มฝนในพื้นที่นะคะ เรดาร์สทิงพระค่ะที่เวลาที่9:30เช่นกันค่ะวันนี้นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะของเราค่ะมีฝนมาสักนิดนะ เป็นกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักเลยค่ะเราจะตรวจพบกลุ่มฝนแถวๆในทะเลอ่าวไทยค่ะหน้าชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ หน้าชายฝั่งของจังหวัด Songkhla ค่ะแถวๆอำเภอสทิงพระตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็หน้าชายฝั่งของจังหวัดปัตตานีค่ะจังหวัดยะลาจังหวัดนรานะคะกลุ่มฝนวันนี้ค่ะมีแนวโน้มนะคะเคลื่อนตัวลงมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะเข้าปกคลุมในพื้นที่ต่อไปนะคะ มาเลยรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันมั่งค่ะอุณหภูมิสูงสุดแบบว่านะคะวัดได้ 34.2 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอประแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และก็อุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้นะคะวัดได้ 22.4 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอประแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นกันค่ะ มาเลยฝนกันค่ะทีนี้นะเป็นปริมาณฝน 24 ชั่วโมงจากสถานีค่ะตรวจวัดตั้งแต่ที่จะด้วยเช้าและว่าจนถึงที่จะด้วยเช้าวันนี้นะคะพี่น้องคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะเล็กว่านะคะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะส่วนมากจะอยู่ทางตอนหลังของภาคนะคะพี่น้องจะเห็นเป็นสีเขียวๆค่ะเนี่ยค่ะ แล้ววัดได้มาที่สุดค่ะได้ 2.8 มิลลิเมตรนะคะที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เอาละค่ะทีนี้เล่นข้อมูลกันน้อยแล้วนะก็มาเล่นการพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้ค่ะดังที่ได้บอกไว้แล้วค่ะลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก็ยังคงพัดปกคลุมอยู่ในพื้นที่ของบ้านเราค่ะทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเรานะคะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองในบางแห่งค่ะ และส่วนมากค่ะจะอยู่ทางตอนล่างของภาคนะคะ ในภาพรวมวันนี้ค่ะเราให้ว่ามีเป็นส่วนมากนะก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ30ของพื้นที่ค่ะและก็ส่วนมากยามอีกที่นะพี่น้องนะจะอยู่ทางตอนล่างของภาคค่ะ ที่นี่มาเล่นได้จังหวัดกันค่ะ จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะวันนี้เป็นสีเทาค่ะคือมีบางส่วนนะคะมีฝนน้อยว่า 10%ของพื้นที่ค่ะจังหวัดชุมพรค่ะเป็นสีเขียวขึ้นมาอีกหนึ่งค่ะคือมีฝนอยู่ที่ 10% ของพื้นที่ค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงจังหวัดพัทลุงนะคะมีฝนอยู่ที่ 20% ของพื้นที่ค่ะและจังหวัด Songkhla นะคะมีฝนเพิ่มขึ้นนิดนึงค่ะอยู่ที่ 30% ของพื้นที่ค่ะแล้วฝนจะมากกว่านี้นะคะพี่น้องคะเป็นสีส้มนะคืออยู่ที่ปัตตานียะลานราธิวาสค่ะมีฝนอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ค่ะ ที่นี่มาแลกกันค่ะมาอุณหภูมิกันมั่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะอยู่ที่ 22-26 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้ค่ะอยู่ที่ 29-34 องศาเซลเซียสค่ะ เอาละค่ะทีนี้ก็มาเล่นร่วมกันกันต่อนะคะ บริเวณอ่าวไทยตอนบนค่ะวันนี้ดังที่ได้บอกกันแล้วนะคะคือเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะความเร็วนะคะอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทำให้บริเวณอ่าวไทยตอนบนนะคะวันนี้ค่ะคลื่นต่ำกว่า1เมตรนะแต่ถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ1เมตรค่ะ ในส่วนของอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะเป็นลมตะวันออกค่ะที่ปกคลุมอยู่ในพื้นที่ค่ะความเร็วอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทำให้คลื่นนะคะอ่าวไทยตอนล่างวันนี้คลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ1เมตรค่ะแต่ถ้ามีฝนฟ้าคะนองนะพี่น้องนะคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรค่ะ วันนี้ค่ะพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะออกเรือได้ตามปกติเลยค่ะ ทีนี้มาแลกการขาดไม่สภาวะอากาศในช่วงวันที่4ถึงวันที่10มีนานี้กันนะคะ เรามาแลกกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนกันค่ะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ โอกาสที่จะเกิดฝนค่ะวันนี้ตอนเช้านะฝนอยู่ที่ 10-20% ของพื้นที่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าวันที่6วันที่7นะฝนมาแล้วนะ อยู่ที่ 40% ของพื้นที่ค่ะแล้ววันที่8ถึงวันที่10ฝนจะลดลงเรื่อยๆนะอยู่ที่ 30-20% ของพื้นที่ค่ะ ทีนี้ก็มาเลยภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างกันมั่งค่ะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะ โอกาสที่จะเกิดฝนค่ะวันนี้ต่อเช้านะคะฝนอยู่ที่ 30% ของพื้นที่ค่ะพี่น้องคะแล้วก็เมื่อกันค่ะวันที่6วันที่7นะฝนจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ 40% ของพื้นที่นะคะ แล้ววันที่8ไปถึงวันที่10ค่ะฝนจะลดลงเหลือที่ 30% ของพื้นที่ค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็จบการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศไปเพียงแค่นี้นะคะแล้วก็ฝากกันทุกที่พึ่งค่ะย้ำกันทุกที่เลยนะก็ช่วยพี่น้องค่ะช่วยกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรานะคะ แล้วไปพบกันใหม่ต่อเช้าละค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน